จมูกในสตรีเนี่ยนอกจากจะหมายถึงตู้เซฟหรือถุงเก็บเงินธนาคารแล้ว ยังหมายถึงคุณภาพเกรดของสามีคางที่กว้างและกลมเนี่ยเป็นตัว confirm ว่าชีวิตรักของคุณเนี่ยจะมีความสุขไปจนถึงบั้นปลาย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์กลอรี่กับเคล็ดลับการดูโหงวเฮ้งบนใบหน้าค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงโหงวเฮ้งของผู้หญิงที่ได้คู่ครองดีและร่ำรวยค่ะ ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จมีชีวิตครอบครัวมีความสุข แล้วก็ได้สามีร่ำรวยเนี่ยสังเกตไหมคะว่าส่วนใหญ่เขาอะจะไม่ใช่คนที่สวย แต่เป็นคนที่มีโหงวเฮ้งสมส่วนดูดี ดูแล้วสบายตาค่ะ อันดับแรกค่ะ เขาจะมีหน้าผากที่กว้างกลมนะคะ มีชะตาชีวิตที่ราบรื่น เพราะว่าหน้าผากที่กว้างกลมเนี่ยจะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ มีแต่ความสุขค่ะ อันดับที่ 2 มีขมับและเนินสมรสนะคะที่ไม่บุบบุ๋มค่ะ สามีจะคอยดูแลให้การทนุถนอมเป็นอย่างดีค่ะ อันดับที่ 3 ดวงตาเรียวยาวชี้ขึ้นนะคะ ชี้เล็กน้อยเหมือนดวงตาของหงส์เป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดมีเสน่ห์และเป็นที่รักและเกรงใจอย่างมากกับต่อสามีค่ะ อันดับที่ 4 ผู้หญิงนะคะที่ได้คู่ครองดีส่วนใหญ่จะมีจมูกค่ะ ที่อวบอิ่มเหมือนลูกชมพู่ เพราะจมูกในสตรีเนี่ยนอกจากจะหมายถึงตู้เซฟหรือถุงเก็บเงินธนาคารแล้ว ยังหมายถึงคุณภาพเกรดของสามีค่ะ ถ้าหากว่าจมูกอวบอิ่มนะคะ ก็จะหมายถึงเราได้สามีที่มีคุณภาพเกรด A ค่ะต่อมานะคะอันดับที่ 5 จะต้องมีโหนกแก้มเป็นพวงเหมือนลูกส้มรับกับจมูก ตรงนี้จะเป็นตัว confirm ว่าจะได้สามีที่มีฐานะดีเป็นเศรษฐีแน่นอน และเป็นที่เชิดหน้าชูตาของสามีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ 6 นะคะ จะมีจมูกที่มีความยาวตรงและได้สัดส่วนนะหมายถึงมีชีวิตรักที่มีคุณภาพ ซึ่งดีกว่าที่จะมีจมูกสั้น เพราะจมูกสั้นเนี่ยหมายถึงความรักที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ ชีวิตรักที่สั้น ส่วนจมูกที่ตรงเนี่ยหมายถึงสามีเนี่ยจะมีความแน่วแน่นะคะ ไม่วอกแวก อันดับที่ 7 ค่ะ มีคางที่กว้างและกลม คางที่กว้างและกลมเนี่ยเป็นตัว confirm ว่า ชีวิตรักของคุณเนี่ยจะมีความสุขไปจนถึงบั้นปลายชีวิตมีลูกหลานและมีบริวารที่ดีคอยรายล้อมค่ะ อันดับที่ 8 ค่ะ จะมีฝ่ามือที่อวบอิ่ม ผิวหลังมือที่เนียนละเอียดนะคะ ฝ่ามือหนานุ่ม ไม่เหลว จะเป็นมือของคุณหญิงคุณนายค่ะ ดังนั้นหากสาวๆคนไหนมีจมูกที่อวบอิ่มใหญ่นะคะ หรือมีคางที่สวยงามอวบอูมอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำจมูกหรือไปทำศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะไปทำลายโหงวเฮ้งที่ดีของคุณให้เสียได้ค่ะ ความสวยอยู่กับเราแค่เพียงชั่วคราวนะคะ แต่โหงวเฮ้งที่ดีและความดีงามเนี่ยจะอยู่คู่กับคุณตลอดไป แล้วกลับมาพบกันกับเคล็ดลับการดูโหงวเฮ้งบนใบหน้ากับอาจารย์กลอรี่ในช่องดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ หากว่าคุณชอบคลิปเคล็ดลับการดูโหงวเฮ้งของอาจารย์กลอรี่ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องดวงเด็ดเด็ดดวงของเราด้วยนะคะ
ยาหม่องฟ้าทลายโจร วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย แมลงกัดต่อย วิงเวียนศีรษะ ราคา 20 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ 080 997 9665 080 997 9665